ว่ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดี มันน้อยเกินไปมันก็ไม่ดี ฉะนั้นนางบีต้องต้องมีความเป็นแม่ที่สม่ำเสมอและเท่าเทียมค่ะมือเจ้าขา เออ อันนี้อันนี้คือในเวที่นางบีเลี้ยงลูกนะคะน้องมือเจ้าเนาะบ่แมนว่า เป็นพี่ต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือว่าเป็นน้องต้องได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ค่ะมือเจ้าขา อันไหนที่แม่ให้พี่ก็คือของพี่ อันไหนที่เป็นของน้อง พี่ก็ต้องให้น้องค่ะมือเจ้าขานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ความเสมอภาคมันจะต้องเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่ เป็นพี่จะต้องเสียสละให้น้องทุกอย่าง มันก็ไม่ถูกต้องอีก แม่นบ่ล่ะคะมือเจ้าขา เป็นน้องต้องยอมพี่ มันก็ไม่ถูกต้องอีก น้องมือเจ้าเนาะ มันบ่ถูกต้องฉะนั้นนะคะมือเจ้าขา อันนี้คือในแนวทางที่นางบีเลี้ยงลูกจะเป็นประมาณนี้ค่ะมือเจ้าขา บ่แม่นว่ามีเงินแล้วสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ อยากตามใจลูกซื้อนั้นซื้อนี่ไม่ถูกต้องค่ะ บ่เด้ไม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเฮาตามใจเขามากๆเขาจะคิดไม่เป็น นางบีจะสอนให้เขาเลยค่ะว่าหนึ่งนึกถึงความคุ้มค่าก่อน ก่อนที่จะจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างออกไป ความคุ้มค่าต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับว่าของชิ้นนั้นจะถูกหรือจะแพง แต่ถ้าเราจ่ายไปแล้วมันคุ้มกับความคุ้มค่า นะคะ มันคุ้มกับความคุ้มค่าที่เราจ่ายไป ซื้อเลยค่ะนางบีไม่เคยขัด นะคะนางบีบ่ขัดเลยค่ะมือเจ้าค่ะ เสื้ออย่างเสื้อตัวนี้อ่ะมือเจ้าค่ะสมมติเนาะ อ่ะ เสื้อตัวนี้โอเค ราคาหลายแสนนะมือเจ้าเนาะแสนเกือบสองแสนอย่างเงี้ย แต่ถามว่าความคุ้มค่ามันคืออะไร ถ้ามันมีเหตุผล และมันใช้งานได้จริงนางบีให้ซื้อเลยค่ะบ่มีปัญหา นะคะแต่สมมติว่าอันเนี้ย มันแค่ห้าบาทสิบบาท นะคะแต่ห้าบาทสิบบาทความคุ้มค่ามันมีไหมถ้าไม่มีนางบีไม่ให้ซื้อ ถึงว่ามันมันจะเป็นเงินแค่ นะคะห้าบาทสิบบาทหลายๆคนจะใช้คำพูดเงินแค่ห้าบาทสิบบาทอย่างซี่ไหม บ่ได้นะคะมือเจ้าขาไม่ได้จะมาใช้คำว่าเงินแค่ไม่ได้ นะความคุ้มค่า คือความคือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงก่อนที่เราจะจ่ายไปค่ะมือเจ้าขาเออเป็นยังซี่ แม่นบ่ นะคะมือเจ้า โอ้ยจังแมนอันนี้ก็มักกินน้ำแข็งอีหลีเด้มือเจ้าขา อืม
I don't want the face.
นะคะ อืม
<laughs> I don't want the face.
ค่ะว่า บ่เป็นหยัง
I'm already naturally pretty.
อืม นะขอบคุณมากๆค่ะมือเจ้าขา ขอบคุณหลายๆค่ะ บ่แม่นว่าโอ้ยแม่แม่มึงรวยป่านนี้แล้วแม่มึงมีเงินฮอดป่านนี้แล้วลูกอยากได้อีหยังก็ได้มือเจ้าขาแม้แต่แบรนด์เนมใหญ่ๆอ่ะนางบียังบ่ซื้อให้ลูกเลยบอกตรงๆเลยค่ะ นะมือเจ้าขา นางบียังบียังแบบว่าบ่ซื้อให้เลยลูกอยากได้กระเป๋า ใส่กระเป๋าธรรมดาไปก่อนใส่กระเป๋าปกติไปก่อนเพราะว่าอะไรคะมือเจ้าขา ความเรียนรู้เขายังมีไม่มากพอ ต่อให้เขาใช้ใบแพงๆเป็นแสนเป็นล้านได้อะ เขาก็ยังบ่ฮู้จักค่ะว่าใบเนี่ย มันมีความหมายอหย่างจังใดแล้วมันใช้ได้นานแค่ไหน น้องเจ้าเนาะ ดูแลก็ยังบ่ทันได้เป็น นะคะ ฉะนั้นนางบีนางบีจะไม่ให้เขาแบบว่าใช้อะไรที่เกินตัว แต่นางบีจะบอกเขาไว้เสมอค่ะว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งที่หนูทำงานได้ที่หนูโต นะคะ พอทำงานเองได้อย่างเงี้ย เก็บเงินได้ หนูอยากได้อะไรหนูซื้อเลยลูก แต่จะให้แม่แบบว่า
I can't see the comments.
มาแบบ ใส่เงิน ทุกสิ่งทุกอย่างก็มันมีมีตังอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ บ่ได้ค่ะแม่เจ้าค่ะนางบีทำให้เขาเห็นด้วยซ้ำไปค่ะนางบีไลฟ์สดจากชั่วโมงต่อวันนะนางบีทำให้เขาเห็นเลยค่ะว่าโอเคคืนนี้มามีทำงานได้แค่นี้แค่นี้นะ แล้วก่อนที่จะไลฟ์นางบีเองก็บอกเขาด้วยค่ะว่าเป้าหมายของแม่นะคืออะไรยังไง แม่จะต้องทำเงินให้ได้เท่าไหร่นะคะอย่างสี่นางบีคือเป้าหมายนางบีจะทำให้เขาเห็น นะคะฉะนั้นนางบีสิบ่ใส่ชีวิตแบบว่าให้เขาแบบสบายจนเกินตัวจังซี่นะคะแม่เจ้าเนาะ นั่นแหละหลายๆคนอาจจะ ไม่ชอบสไตล์การเลี้ยงลูกนางบีนะคะแม่เจ้าเนาะหลายๆคนอาจจะขัดใจ นะคะ <laughs> หลายๆคนอาจจะแบบ ขัดใจ
Someone someone said you're such a great mum.
Yeah and so mean to you guys right?
Yes.
เออนะคะ ลูกบอกว่าใจร้ายน้ำ great mom and mean หลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่ออยู่นั่นค่ะพระเจ้า หนาหักประสันขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อหลบกล้องมาสันอืม อืมขอบคุณค่ะสำหรับ ดอลลาร์ที่ส่งมาให้นะคะ นางบีคลอดเดือนพฤศจิกาค่ะเมื่อเจ้าขา
Ow, my neck's hurting.
<laughs>
And I'm cold.
เหมือนที่นางบีซื้อซื้อทองให้ของขวัญวันนี้บ่ได้ใส่
And I'm cold.
ไม่เยอะเกินไป
It's on you, Mum.
นะคะเมื่อเจ้าขา นางบี
I'm cold.
Come on come in นาง come in นางบี
My neck hurts.
นางบีก็ไม่บอ เมื่อเจ้าค่ะนางบีซื้อให้ลูกเป็นกิโลก็ได้ค่ะพูดถึงมานะคะเว่าพื้นของขวัญเว่าพื้นท้องที่นางบีซื้อให้แต่เขายังน้อย เขายังเล็กค่ะเมื่อเจ้าขาเขาจะเอาไปให้ยังมากไหม เขาเอาไปมากไม้ขนาดนั้นบ่ได้หรอกค่ะเมื่อเจ้าขาเขายังไม่รู้เลย ความหมายของทองจริงๆเนี่ยใช้ทำอะไรใช้แทนอะไรได้ เขายังไม่รู้เลยค่ะเมื่อเจ้าขาแค่เขารู้ว่าทองมีค่า
Mm.
นะแล้วคุณค่านั้น มันคืออย่าง ถามไปมากกว่านี้บ่รู้ค่ะเมื่อเจ้าขาฉะนั้น นางบีสิเป็นคนที่แบบ พ่อเหมาะพอควร แต่ตัวนางบีเองนางบีเองยังบ่ใส่เลยค่ะทองนะอีหลีค่ะ <laughs> หลวงพ่ออยู่นี่ค่ะ Where is the toilet?
Uh, toilets are at the back.
Okay.
There, if you go to the right or left.
Thank you. อ่ะ บอกกับอ้ายสติ๊กอวยพรให้อ้ายสติ๊กหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้วันเกิดอ้ายสติ๊กนะ You come with mom toilet นะ That's funny. Yeah. Okay.
มึงไปห้องน้ำบ่
Talk with Jensen.
ไปเฮ็ดอิหยัง
ไปห้องน้ำก่อน
ไปแนว
นางบีไปเยี่ยวก่อน
โอเค
มื้อนี้วันเกิดอ้ายสติ๊กเด้อ
Yes วันเกิดอ้ายสติ๊ก
Just how do you do vortex? I can't do it. I can't do a vortex.
ปาดขอบคุณขอบคุณหลายๆให้เค้กเด้อ
Cake dough.
เค้กเด้อ
Oh no.
Happy birthday to you ขอบคุณหลายๆเด้
You mean me?
อ To me. Can you sing happy birthday for me?
Oh.
Come on.
The tissue.
Sing happy birthday.
Hold on, I'm cleaning.
Jensen ล้างล้างจานบ่
Oh,
เจนสันสิไปล้างจานอยู่ร้านอาหารเด้อ ขอบคุณให้หัวใจ ขอบคุณให้ Happy birthday ทุกคนเด้อ ขอบคุณพี่เคทขอบคุณพี่อูไรวัน
I don't like
ขอบคุณพี่สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ปูน ปูน
Your phone, please.
พี่คลากบ่บ่มีแบตแล้ว I not have much battery.
So?
No.
It's only gonna be for a little bit. We're gonna be leaving anyway.
เว้าอีหยังหลวงพ่อ
No.
No. <laughs> ขอบคุณให้หัวใจเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้สาวเด้อ ปาด Happy birthday อ้ายสติ๊กเห็นหลายมาก มีคอมเมนต์หลาย ขอบคุณทุกคนเด้อ ขอบคุณพี่กิฟต์ให้กุหลาบแดงพี่เอเลนา ขอบคุณเขาสิบเปอร์เซ็นต์ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อ
Where'd you
ขอบคุณเด้อ ปาดมีคอมเมนต์หลายมาก ส่งล้านหัวใจแล้วหลายมาก เว้ากับผู้สาวบ่ ตามผู้
เดี๋ยวว่าครับ
ผู้สาวชื่ออะไร บ้านอยู่ไส นางบีไปห้องน้ำเด้อ ขอบคุณทุกคนบอก Happy birthday เจนสันมา
What are you doing?
เจนมา มาอยู่นี่
Marcus.
No.
Come on. Come come I don't show you.
No, get up, Jensen.
Come on.
We won't show you, just get up.
Come sit and we're gonna catch the bird later. <laughs> Birthday to you. Come on.
So close to the phone.
Come on, Jen. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. Happy birthday to you.
เออ sorry.
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายสติ๊กอายุสามสิบเอ็ดปีมื้อนี้ Austin so handsome.
ขอบคุณครับ
เป็นผู้สาวบอกบ่บีผู้สาว <laughs> Yes อีใช่เจนลองพอใช่ขอบคุณให้หัวใจเด้อ Come on, Jen, I not show you. Come on.
<laughs>
Hold on. Again?
We leave soon, right?
We
We go now?
We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. We wish you happy birthday. Happy birthday to you. Jensen want to sing happy birthday
Sing,
to
sing, sing, sing your body language.
โอ้หนาวมากเลยครับ
หนาว
I don't know.
หนาวยังไงแล้วไหน
อากาศแรงมาก
Your body language.
เสื้อข้างในก็มีเยอะก็ใส่แล้วจะหนาว
เออโอ้ก็ scar still.
Oh my god.
I hate the cold.
Happy birthday to you.
Oh my god, big reason.
ขอบ ขอบคุณอะไรให้ของขวัญเด้ออยู่ทะเล
I
Coffee and chocolate.
that phone that I can call Uber.
See, someone got the coffee and chocolate. ดีมาก บอกแซ่บมาก ขอบคุณหลายๆเด้อ
Come here.
ขอบคุณพี่ออยขอบคุณหลายๆ Good luck with your special day. ขอบคุณมากๆเด้อ
Yes.
No.
It's link.
Happy birthday to you.
To you. You have to say happy birthday to me.
Yes. Happy birthday คุณคุบกับปีสติ๊กขอบคุณหลายๆเด้ออีหยังนี้
We need to.
What I do here?
Got up there first, yeah.
This?
We go up there first. Go pay, go pay.
Pay แล้ว
Pay แล้ว
Yes.
ดีมาก So we we can walk.
Pay with your card.
We can walk.
Mom, where are we going next?
Can I hold it? Can I hold it? Can I hold it?
Where are we going next, Mom? Opera House?
Not not yet.
No.
We go we go to the
ตาสีเขียว
hotel first.
Okay, let's go.
Yes. ครับผม Hi, where you Australia เด้อ Australia Sydney. Joyeux anniversaire ปาดมีคนเว้าฝรั่งเศสด้วย Merci. Bonjour. Jess, can you speak French or what? Bonjour. Bonjour.
Get up
Happy birthday to you.
and walk. Get up and walk บักภาค
Happy birthday, Mister Stick. ขอบคุณเด้อ
Jensen, careful, you're gonna drop all the stuff.
โอเคสิไปเด้ อ
You take what out?
Just come on.
แซ่บมาก You want?
Yeah.
Hold it good.
What?
And this. Where is one more micro?
Here with me.
Here, Jess. You will talk?
Yeah.
Let me.
I put here for you.
Okay.
Okay. Let's go.
อืม
She took the phone off me. <gasps> Oh,
เริ่มจะเย็นแล้วค่ะทุกคนค่ะอากาศเริ่มสีแรง
oh.
แล้ว
What the?
อ่ะ here call it
For what? For what?
อืมไอสติ๊กนิดไหลนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ดีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวบีให้ดูข้างหลังนะคะ โอเค นี่เลยค่ะ นะคะ ลูก อยากไปขึ้นชิงช้า
Mum, which one is it?
Hang on, just wait. We need to stand over there first and then we can call because it's not take too long for call. This is museum.
Mum, they're gonna...
It's no, it's music studio, it's theater, it's what art gallery.
Art gallery. Art what?
Art gallery.
Gala?
Gallery.
Gala? Say gala.
Gallery.
Re.
Gallery.
Gallery.
That's what I say, gallery.
<laughs>
My God. Hang on.
Gallery, not gallery. <laughs>
ว่ากัน <laughs> บอกกันนี่แหม
It's gallery.
ใส่ยาดม
คิดไร โอ้ยสองล้านสองแสนใจแล้ว
Gallery?
โอมเจ้าค่ะ ขอบคุณ มาก ๆเลยค่ะ
Oh my god, okay.
สองล้านสองแสนใจแล้วนี่หลวงพ่อเนี่ยอันนี้ก็สิไปจับแต่นกเลยนี่
Mm.
ซื้อนกให้ฉันไปเลยไปซื้อ
ฮะ
Which one is it, Mum?
ซื้อนกให้ให้ไปซื้อนกให้อะไรลูก
Which one?
โอ้ทะเลสวย มากมา
Which one is it?
Not yet dear.
สิเฮ็ดวิดีโอก่อน
But,
สิเฮ็ดวิดีโอก่อน let
but which one is it?
let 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 stick he make a video first. มันเจ้าค่ะเป็นพากันมาอืมเพิ่นใส่อันผ้าพันคอนางบีพุ่นเด้ไอสติ๊กน่ะ
สวยมาก
ฮะ
Huh?
อะไรสวย
The beach.
สวยมากอาจารย์สวยมาก
สวยมาก
อืมขอบคุณมาก ๆ ค่ะมือเจ้าค่ะ ขอบคุณนะ คะ
Oh, but which one is it, Mum? I just want to know which one it is.
Meridian Suite no Meridian Suite World Town Meridian.
Mer Meriton.
Yes. More, you don't see? Press more.
This one?
No, just typing. Same same what they say. T I O N.
Let's go.
No. Yes. S U I T E.
This one?
No. S U I T E
To go in that drop off
T E.
pick up point first.
Need to go in a pickup point. Don't book yet.
Not book yet. Come on, let's let me do.
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวนางบีทำให้ อยากเจอได้จ้าเมื่อเจ้าขานางบีนึกว่าอยู่ที่ซิดนีย์นะคะ นึกว่าเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบแปด ของประเทศไทยค่ะ คนไทยทุกระเบียบนิ้วเลยค่ะทุกคนค่ะ อีหลีค่ะ
Ugh.
คนไทยหลายกว่าฝรั่งอีก <laughs> จริงค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเจ้าเนาะ คนไทย คนไทยหลายกว่าฝรั่งอีกเมื่อเจ้าค่ะ <laughs> คนไทยหลายแหงเยอะมากๆ ติ๊กมึงกับไทยโพดไทยโพ โอ้ยเนาะ
What you do?
อืมจากเมืองจากมงเอืออยู่พุ่น
Do again?
ทำยังไงนะหลวงพ่อ How you do?
How you do?
ฮะเออเออเออ ไปจับดากเขาบัดนี้หลวงพ่อก็ได้ เออยืดไหลอ่ะจริง ๆ ค่ะทุกคนนางบีไม่ได้พูดเล่นนะคะนุ้ยเจ้าขาซิดนีย์นี่คือจังหวัด เจ็ดสิบแปด ของของประเทศไทยเลยนะคะ นะคะเนาะอีหลีจ้ะเพราะว่าอย่างคะคนไทยเยอะมาก เยอะ เยอะจนแบบว่าร้านอาหารไทยอะค่ะ รสชาติเป็นบ้านบ้านเมืองไทยประเทศไทยเราเลยนะคะพระเจ้าค่ะ เออ รสชาตินี่เป็นแบบประเทศไทยเลยค่ะพระเจ้าค่ะ เผ็ดระดับเดียวกันซอสเสิร์ชรสชาติคือแบบเมืองไทยชัดๆเลยค่ะพระเจ้าค่ะ เอาอีหลีค่ะ นางบีว่าแมนยังอยู่กรุงเทพไปมองใดนะคะมือเจ้าขาคนก็หูจักนางบีไอสติ๊กว่าสันนางบีไอสติ๊กฮะ Jess, how is that when the people when when we walk on the street,
Hmm?
how everyone know นางบีไอสติ๊ก How much the people does they know?
A lot.
A lot. <laughs> จนว่าลูกลูกก็ยังงงนะคะพระเจ้าค่ะ ลูกเองก็งงนะคะว่ามามิทำไมคนรู้จักมามิเยอะขนาดนี้เลยเหรอว่าสันเออ <laughs> ก็หัวนะคะพระเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
อืมบักพออืมเบิงมึงทุเรศอีหลีเดสติกกูบอกเลย อืม
Hotel Bondi.
อืม
Oh my god.
งึดไหลไปไป
Turn the camera to us.
Turn the camera to us.
To us. Oh, look at the drone up in the sky.
อืม Yes.
Yes.
นี่ค่ะ
Okay, guys, so we're gonna get Stick a present. Like, so we're gonna go back to the hotel and then we're gonna get, me and Mum are gonna say to Stick, we're gonna go get some food, but really, we're going to buy him some stuff.
อ่าฮะ
Yeah.
อืม
Oh my god! Oh, I almost fell.
เออผัดเมาแล้ว น้องสวยมาก They said you are so beautiful.
Yeah. Uh,
ขอบคุณ ค่ะ
Rudy, yeah, Rudy, the guy. Yeah, she took me ice skate.
Um
ใส่เสื้อผ้าแม่เบิดเลยได้นี่มือเจ้าค่ะ ใส่เสื้อผ้าแม่หมดเลย
I almost bring her down with me.
อืม
You have in Brisbane or not?
Yeah.
Really?
But wait.
Maybe we can
What, ice skate?
Yeah, it's way closer to, like, closer than Brisbane.
Maybe we can do.
It's like thirty minutes away from home.
Yeah. Maybe we can try.
Yeah.
What?
Where is it, Kabucha?
No?
What?
Which is not thirty minutes away from home.
อะไรอ่ะ ฮะ
Ice skate น้องอยากไป
Ice skate เหรอ
ไปที่บ้านครับอยู่ที่บ้าน
มันมีอยู่ที่บ้าน
Okay, order now, Mum.
หืม
Order now.
โอเค
We will finish soon because we need to
We will finish. Yes. We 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 need we need to go that way, right?
take. Yeah, yeah.
Mm.
We need a taxi. Where where we need to stand?
Mummy.
Hang on, hang on, just hang on. Just hold on first. สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ
Oh, Mum, the Ferris wheel.
อยู่ออสเตรเลียค่ะพระเจ้าขาอยู่ออสเตรเลียค่ะ <laughs> รับลูกรับลูกสะใภ้ไปล้างจานบ่บ่ค่อยได้ใส่จานนี่ล่ะกินแต่ข้าวเหนียว
Oi?
<laughs> เว้าเล่นค่ะ นี่ค่ะ เขาอยู่นี่ say hi เลยลูก
บ่ต้องไป
สวัสดีครับ
ป้าดกูคือ
Wait.
ก็โตสูงมันสูงเนาะพระเจ้าเนาะอันนี้ก็ลูกอันนี้ก็ผัว เออเอามือเจ้า น้องมือเจ้าอ้าว
บุ๊ มื้อนี้เป็นเพราะเป็นเป็นวันเกิดอ้ายสติ๊กก็เป็นวันแต่งหน้าแต่งนานแต่งนานตัวเป็นแต่งหน้าวันแต่งงาน
แต่งงาน วันแต่งงานเนอะงานเนอะ
ผัวกับเมีย แต่งงานน่ะ
เออ
เออวันแต่งงาน
ครบรอบวันแต่งงานของนางบีไอสติ๊ก
เจ็ดปีแล้วมึงเป็นไม่เป็นเมียกู
Order.
เจ็ดปีแล้วกูเป็นผัวมึง
Just just เอ้ย
Are we taking taxi?
just just stand right there, I think.
Yes, we will take taxi now.
Just stand right there.
So we back to the hotel now?
Cross to the other side.
Over here?
Pick up point on the other side.
Okay. Hang on นะคะเจ้าค่ะเดินบีเดินข้าม ถนนไป
It's work now, the weed.
Probably they they fix and let let it work only in the night time.
Yeah.
Yes.
ระวังเด้อ
หลวงพ่อ
When we getting taxi?
เนี่ยหลวงพ่อ ลูกชายคนน้อยนะคะนางวีจะไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยว นางวีจะไปหาอัน หาซื้อของให้อ้ายสติ๊กค่ะ
Easy.
นะคะมื่อเจ้าค่ะ
พอแล้ว
น้องมื่อเจ้าเนาะเดี๋ยวนางบีมาใหม่ ตอนนี้คืนนี้นะคะ
Easy.
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกัน
Easy.
เนาะ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ค่ะมื่อเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้นางบีไปก่อน
It's easy.